สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าอยู่ด้วยรากฐานแห่งความเชื่อ ของคริสเตียนชุดที่เจ็ด รู้จักคริสตจักร อี พี ที่แปดสิบสาม การลงวินัยของคริสตจักร ให้เรามาอ่านมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ด
หากพี่น้องของท่านคนหนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปหาและชี้ความผิดต่อเขาสองต่อสองเท่านั้น ถ้าเขาฟังท่าน ท่านจะได้พี่น้องคืนมา แต่ถ้าเขาไม่ฟังท่าน จงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย เพื่อให้คำพูดทุกคำได้รับการยืนยันด้วยปากของสองสามคน เพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้น จงไปแจ้งต่อคริสตจักร ถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีก ก็ให้ถือว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติ หรือคนเก็บภาษี
พี่น้องครับคริสตจักรเป็นครอบครัวของพระเจ้า ถ้าเป็นครอบครัวก็มีกฎเกณฑ์ของครอบครัว เมื่อเรา ไม่ว่าใคร ได้ทำผิดกฎ ตามสัจธรรม เราทุกคนก็ควรจะ ถูกรับการปรับปรุงแก้ไข ในปัญหาชีวิตนั้นๆ ฉะนั้นเช้าวันนี้เราจะมาไข้ควร การลงวินัยของคริสตจักร หนึ่ง ความหมายของการลงวินัยของคริสตจักร การลงวินัยของคริสตจักรหมายถึงคริสตจักรได้จัดการ ผู้รับใช้ ผู้ปกครอง มัคคนายกหรือว่าผู้เชื่อ เมื่อ ในหลักความเชื่อ หลักจริยธรรมและในด้านมนุษยสัมพันธ์ได้เกิดปัญหาอย่างหนักหนาสาหัส ฉะนั้นทางคริสตจักร เสียผู้รับใช้ ผู้ปกครอง มัคคนายก โดยยึดหลักสัจธรรม และธรรมนูญของคริสตจักร มาจัดการปัญหานั้นๆ สอง ข้ออ้างเองจาก พันธสัญญาใหม่ ในด้านการลงวินัยของคริสตจักร หนึ่ง มัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ด เมื่อ พี่น้องมีปัญหาเราจัดการด้วยส่วนตัวเมื่อจัดการไม่ได้ก็ไปทีละข้างทีละตอนถึงข้างว่าคริสตจักรต้องออกหน้ามาจัดการ สอง หนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อห้า เพราะมีคนล่วงประเวณีกับแม่เลี้ยงของเขา และไม่ยอมกลับใจคริสตจักรจำเป็นต้องจัดการปัญหานั้น สาม หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อที่แปด เมื่อพี่น้องกับพี่น้องมีข้อวิพาทควรจะแก้ไขในคริสตจักรไม่ใช่ไปหาคนอื่นมาแก้ไขสี่ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบถึงสามสิบสอง จะในที่นี้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดการปัญหาเอง คล้ายๆกับกิจการบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดเรื่องราวของอานาเนีย ห้า หนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อที่สิบเก้า ในที่นี้ บอกว่า อย่ายอมรับการกล่าวหาผู้ปกครองคงใด วิ่งเสียแดดแต่ จะมีพยานสองสามคน สำหรับผู้ที่กระทำความบาป จง ว่ากล่าวเขาต่อหน้าคนทั้งปวง เพื่อผู้อื่นจะได้เกรงกลัว พี่น้องครับ จากที่นี้เราได้เห็นว่าใน พันธสัญญาใหม่ มี การจัดการปัญหาเรื่องราวของคริสตจักรภายในเอง สาม จุดประสงค์ที่ลงวินัยของคริสตจักร หนึ่ง เพื่อรักษาหลักความเชื่อที่ถูกต้องของคริสตจักร คาลาเทีย บทที่หนึ่ง ในนั้นเมื่อมีคนที่ได้ประกาศข่าวประเสริฐไม่เหมือนตามที่อาจารย์ เปาโลประกาศฉะนั้นอาจารย์เปาโลจำเป็นต้องจัดการ สอง เพื่อ เพื่อพระเกียรติและพยานของพระเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อที่หนึ่งบอกว่าในท่ามกลางคนต่างชาติเขายังไม่ทำการอย่างนี้ แสดงว่าคริสตจักรยิ่งไม่ควรทำอย่างนั้น สาม เพื่อความบริสุทธิ์ของคริสตจักร หนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อหกถึงข้อที่แปด ต้องรักษาความบริสุทธิ์ของคริสตจักรเพราะคริสตจักรเหมือนกับ ก้อน แป้งที่บริสุทธิ์ สี่เพื่อปกป้อง ไม่ให้คริสตจักรไปตามโลกนี้กระแสโลกนี้ และไม่ให้คริสตจักรที่จะเสื่อมเสียมากกว่านั้น หนึ่งโครินธ์บทที่ห้า ข้อที่ยี่สิบ สี่ หลักการการลงวินัยของคริสตจักรหนึ่ง ความบาปที่ ไม่ได้ปรากฏอย่างชัดเจนและไม่มีผู้คนมากมายที่รู้เรื่องนี้เราก็จัดการเรื่องนี้อย่างเงียบๆมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่สิบห้า สิบหก สอง ความบาป หรือว่าเรื่องเราที่ชัดเจน และมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ก็ควรจะจัดการ ต่อหน้าสาธารณชน หนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบ สาม หลักการจัดการทั่วไป หนึ่ง ถ้าผู้ที่ร่วมรับใช้อยู่ เราอาจจะอยู่การรับใช้ของเขา ตามเวลานั้นตามเรื่องเราที่ หนักเบา สอง ถ้าเป็นสมาชิกทั่วไป ก็ปัญหาไม่หนักเราอาจจะ อยู่ห้าอยู่การรับศีลมหาสนิท อันนี้ในพระคัมภีร์ไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าเป็น ปกติที่คริสตจักรกระทำอยู่อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ สาม ถ้า ปัญหาที่หนักหนาสาหัส ไม่ว่าเป็นผู้รับใช้ไม่ว่าเป็นสมาชิก ผู้ปกครองมัคคนายก ก็ ก็ต้อง ขาออกจากการเป็นสมาชิก หลังจากนั้นค่อยดูว่าปฏิกิริยาท่าทีการกัดใจของเขาถึงจะมาตัดสินใจต้องรับเขาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ห้านี่เป็นขาออก สองโครินธ์บทที่สองข้อหกถึงข้อแปดอันนี้คือการยอมรับ ห้า วันนี้ การลงวินัยของคริสตจักร ทำได้อย่างยากลำบาก เพราะในยุคสมัยนี้ การลงวินัยของคริสตจักรยิ่งอยู่ยิ่งน้อยก็ยิ่งได้ทำได้ลำบาก มีแต่คริสตจักรและคริสเตียนบางส่วน ที่ยังยังใช้หลักการลงวินัยนี้มาจากการปัญหา ในคริสตจักร เหตุที่เราจัดการปัญหายากก็คือหนึ่ง เพราะใน ยุคนี้แต่ละคนตั้งตนเองเป็นใหญ่ และยึดหลักมนุษยธรรม เป็นหลัก และที่จะ เน้นไปในด้านเสรีภาพส่วนตัว ฉะนั้นทำให้เรา ยิ่งจัดการปัญหาคริสตจักรยิ่งยากมากขึ้น ถ้าเราจัดการอย่างไม่ระมัดระวังบางครั้งคริสตจักรก็กลับมาถูกฟ้องร้องอีก ถ้าอยู่ในทางยุโรป พี่น้องครับ ฉะนั้นให้เราเห็นว่า คงในยุคนี้ ถ้าไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆการยอมเชื่อฟังก็ยิ่งน้อยลง สอง คริสตชนในยุคสมัยนี้ ไม่เคยให้เกียรติกับ ความศักดิ์สิทธิ์หรือสิทธิอำนาจของคริสตจักร เพราะไม่เคยสนใจเท่าไหร่ ข้าพเจ้ามาก็ดีแล้ว มานมัสการก็ดีแล้วอาจารย์จะเอาอะไรอีกคริสตจักรเอาอะไรอีก อ่ะนี่คือท่าทีนะครับสาม เพราะ คริสเตียนในยุคสมัยนี้มีทางเลือกมากขึ้น เพราะคริสตจักรได้ บุเบิกตั้งขึ้น หรือว่าแยกตัวออกตั้งขึ้นอย่างมากมาย ฉะนั้นมีคริสเตียนมากมายสามารถที่จะวิ่งคริสตจักรต่างๆ สภาพคริสตจักรในทุกวันนี้ เหมือนกับสามเหลี่ยมทองคำ ที่ไม่มีใครปกครอง เกิดปัญหาทางเกิดปัญหาที่พม่าวิ่งไปทางเราเกิดที่ปัญหาที่เราวิ่งมาทางไทยไทยเกิดปัญหาวิ่งไปที่พม่า และ อีกอีกด้านหนึ่งคริสตชนในสมัยนี้เหมือนกับว่าคนหนึ่งมีหลายหลายสัญชาติ เพราะคนหนึ่ง สมมติว่าอยู่ที่ชื่ออยู่ภาคเหนือแต่ไปทำงานที่กรุงเทพชื่อก็ไปแขวนไว้ที่กรุงเทพอีก แล้วก็ไปที่ภูเก็ตแขวนชื่อไว้ที่ภูเก็ตอีกเมื่อโควิดกลับมา ไปทำงานที่เชียงใหม่ก็ไปแขวนชื่อไว้ที่เชียงใหม่ พี่น้องครับลักษณะอย่างนี้มันมีมากเหลือเกิน ฉะนั้นทำให้การปกครองของคริสตจักรยากลำบาก และแต่ละสภาแต่ละองค์กรก็ไม่ได้จัดการปัญหาเรื่องนี้อย่าง ตรงไปตรงมาอย่างชัดเจน สี่ ทุกวันนี้ ศิษยาภิบาลผู้รับใช้ ผู้ปกครองมัคคนายกไม่ได้ยึดหลัก ยึดหลักจริยธรรมการเลี้ยงดู ขอให้ที่จะล่าคงเข้าคริสตจักรได้ ก็ล่าเข้ามาก่อน แม้ว่าเขาแค่มานมัสการกับเราครั้งหนึ่งก็ยึดไว้ว่านี่เป็นสมาชิกของเราแล้ว พี่น้องครับ ฉะนั้นมีคำพูดอยู่ว่าลัทธิเทียมเท็จขโมยลูกแกะ แต่ผู้รับใช้หรือคริสตจักรที่ไม่มีจริยธรรมจรรยาบรรณก็ ล่าลูกแกะ ห้าคริสตจักรยิ่งอยู่ก็ยิ่ง ไปแปะ โลกีวิสัย ตามชาวโลกคริสตจักรก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเหมือนกับศูนย์การค้า ไม่เคยยึดหลักการฝ่ายจิตวิญญาณ ผู้รับใช้แต่ละคนก็มีแต่เอาใจสมาชิกเท่านั้นแต่ไม่สอนให้สมาชิกเอาใจพระเจ้า เพราะผู้รับใช้ก็ไม่เคยเอาใจพระเจ้าเท่าไหร่ คาลาเทียบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงข้อสิบ อาจารย์เปาโลบอกว่าเราไม่ได้หาความพอใจจากมนุษย์แต่เราหาความพอใจของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องอุทิศตนอยู่ในคริสตจักรและยึดหลักการในคริสตจักร แม้ว่าเราจะหลงลงเราหลงลงที่ไหนเราก็ลุกขึ้นที่นั่นไม่ใช่ว่าหลงลงที่นี่ เสร็จแล้วก็เกลียดชังคริสตจักรนี้ไปอีกคริสตจักรหนึ่งพี่น้องครับนี่ไม่ใช่ หลักการและ วินัย ของคริสตจักร ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ให้เราเป็นผู้ที่มีวินัยในชีวิตและให้เกียรติพระเจ้ายึดหลักการ ในพระคัมภีร์ และที่จะ ดำเนินชีวิตอยู่ในคริสตจักรขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมน